จากความสง่าโรมา บอลไทยเราอยู่ในสภาพสุดโคม่า แม้จะตัดสินแชมป์กันเกมสุดท้ายไร้ความสนใจ เพราะการจัดตารางและบริหารแบบการเมืองหรือไม่ ในขณะที่ญี่ปุ่นเห็นประโยชน์ของชาติ และสังคมส่วนใหญ่ ถึงขนาดปลาโลมาคาวาทีมเก่าเจชนา บุกไปชนะอัลนาเซอร์ที่มีทั้ง MaNe RoNaLdo นักเตะดังจากยุโรปถึง 7 คน ทีมอันดับ 10 ของญี่ปุ่น สามารถบุกไปชนะทีมที่มีมูลค่าสูงสุดอันดับ 2 ของซาอุถึงถิ่นซาอุ 3-2 คาวาทีมเก่าเจชนา พิสูจน์แล้วว่าแม้งบบวกมูลค่านักเตะจะน้อยกว่า 10 เท่า เราทำได้ฮะ ซึ่งที่น่าเจ็บใจที่สุดก็คือคาวาทีมเก่าเจชนา เข้าไปในรอบชิงชนะเลิศถ้วยที่ใหญ่ที่สุดของทวีปเอเชีย กับอัลอาลี ที่ชนะบุรีรัมย์มา หลายคนก็งงว่าสมาคมบอลไทยจัดตารางยังไง ขนาดคนบุรีรัมย์ยังข้องใจว่านัดที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ ผู้บริหารทำไมไม่จัดทีมที่ดีที่สุดลง อ่ะ มางงกัน ทิ้งฝันใหญ่และความภูมิใจของประเทศ เพื่อนัดที่สำคัญที่สุดก็คือวันเสาร์ที่ 26 เมษายนฮะ อุตส่าห์เข้ามาถึงรอบก่อนรองชนะเลิศในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกแล้ว ซึ่งถ้าเกิดเป็นแชมป์รายการนี้มีสิทธิ์ไปแข่งกับพวกอาร์เซนอล บาร์เซโลนา อินเตอร์มิลาน ปารีสแซงต์แชร์แมงในซีซั่นหน้าเลยนะ แต่ FC บุรีรัมย์เนี่ยเสียความรู้สึก เพราะว่าทีมไปแข่งแบบไม่กะชนะ ผู้เล่นหลักไม่ส่งลง คนไทยปลงตั้งแต่ 5 นาทีแรก โดนส่องไป 2-0 ก็เพราะอาจเสียว่าถ้าชนะ แล้วสามารถเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศถ้วยใหญ่สุดของเอเชียในวันที่ 29 วันที่ 30 ก็ต้องเตะไทยลีกนัดตัดสินแชมป์ และ ถ้าบุรีรัมย์เข้าถึงรอบชิง ถ้วยใหญ่สุดของทวีป ที่จะเตะกันวันเสาร์ที่ 3 พฤษภา วันเดียวกัน บุรีรัมย์ก็มีคิวแข่งบอลถ้วยในประเทศอีก